สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่การประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสาขาวิชาการเงินนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนที่สามารถสอบผ่านเข้ามาเป็นนักศึกษาสาขาการเงิน KKBS นะคะ สำหรับหัวข้อที่อาจารย์จะพูดในวันนี้นะคะ ก็จะครอบคลุมนะคะ ไล่เรียงไปตั้งแต่การแนะนำอาจารย์ที่ปรึกษา คณาจารย์ประจำสาขาวิชาการเงินนะคะ เราจะได้เข้าไปดูว่า ในสาขาการเงินของเรามีอาจารย์อะไรบ้างนะคะ และแต่ละท่านเนี่ยเชี่ยวชาญในแขนงใดของสาขาการเงินนะคะ ถัดมาจะเป็นโครงสร้างหลักสูตรค่ะ แล้วก็ตัวอย่างแผนการศึกษานะคะ ในส่วนท้ายเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองท่านก็มี ข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่จะได้ฝากให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์นงนิตจันจรัสนะคะ ห้องทำงานอยู่ที่ บี เอส สองสองศูนย์แปด เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่ไม่คุ้นชินนะคะ กับตัวย่อของคณะเรา บี เอส เนี่ยก็ย่อมาจาก Business School นะคะ ก็หมายถึงคณะเรานั่นเองนะคะ อาจารย์เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเรานักศึกษาการเงินชั้นปีที่หนึ่งนะคะ เราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งหมดสองท่านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งก็จะได้มาพบกับพวกเราหลังจากนี้นะคะ สำหรับรายละเอียดติดต่อนะช่องทางการติดต่ออาจารย์ อาจารย์ก็ได้ให้รายละเอียดทั้งทางโทรศัพท์นะคะ อีเมล แล้วก็ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ในสไลด์นี้เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งเวลาที่สะดวกให้คำปรึกษานะคะ เป็นช่วงวันพฤหัสบดีช่วงบ่ายนะคะ หรือถ้านักศึกษาคนไหนไม่สะดวกในช่วงที่กำหนด ก็สามารถที่จะ นัดหมายมานะคะ ตามเวลาอื่นได้นะคะ สำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่อยากจะแนะนำพวกเราในวันนี้ก็คืออาจารย์ดอกเตอร์ปาริฉัตรศิลปะเทศนะคะ รายละเอียดการติดต่อก็ได้ให้ไว้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ เวลาให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นเวลาเป็นวันเดียวกันคือวันพฤหัสบดี แต่ว่าอาจารย์ปาริฉัตรจะสะดวกในช่วงเช้านะคะ เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ หรือเวลาอื่นตามที่ได้นัดหมายนะคะ ก็สามารถนัดได้อาจารย์ทั้งสองท่านก็ยินดีนะคะ ถ้าพวกเรามีคำถามข้อสงสัย หรืออยากจะปรึกษาอะไรก็สื่อสารกันมาได้ตลอดนะคะ นอกเหนือจากช่องทางการติดต่อที่ได้ให้ไว้เมื่อสักครู่แล้วนะคะ อาจารย์ปาริฉัตรก็ได้ช่วยนะจัดตั้ง กลุ่ม ไลน์ นะคะ เป็นช่องทางการติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาอีกช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ พวกเราสามารถที่จะเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม กลุ่ม ไลน์ ของเราชื่อ ฟิน หกสาม นะคะ เอฟ ไอ เอ็น ฟิน ในที่นี้ก็คือ Finance คือการเงินของเรานั่นเอง ส่วน หกสาม ก็คือรหัสของพวกเรานะคะ โอเค พวกเรารู้จักอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองท่านก็จะดูแลพวกเราตั้งแต่เข้ามาปีหนึ่งนะคะ จนกระทั่งจบการศึกษาออกไปนะคะ ดูแลกันตลอดทั้งสี่ปีค่ะ สำหรับอาจารย์ประจำสาขาวิชาการเงินนะคะ มีใครบ้าง ตอนนี้เรามีอาจารย์ประจำสาขาทั้งหมดเก้าท่านนะคะ ทั้งหมดเก้าท่าน แล้วก็แต่ละท่านก็มีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปนะคะ อขออนุญาตเริ่มต้นจากท่านแรกนะคะ รองศาสตราจารย์ดรสุรชัยจันจรัสนะคะ อาจารย์สุรชัยมีความเชี่ยวชาญนะคะ หรือสนใจในเรื่องของ behavioral finance นะคะ หรือการเงินเชิงพฤติกรรม เรื่อง financial literacy ก็คือเกี่ยวข้องกับทักษะและก็ความรู้ทางการเงินนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่อาจารย์สนใจหรือเชี่ยวชาญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกการวิเคราะห์ทางตัวเลขต่างๆนะคะ นั่นคือ time series analysis เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลอนุกรมเวลานะคะ สำหรับท่านที่สองก็คือตัวอาจารย์เองนะคะ รองศาสตราจารย์ดรนงนิตจันจรัสนะคะ ในส่วนที่อาจารย์สนใจเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน corporate finance นะคะ ก็คือการเงินธุรกิจ corporate governance นะคะ บรรษัทภิบาล หรือการกำกับดูแลกิจการ แล้วก็ที่สนใจอีกอันนึงก็เป็นทางด้านตัวเลขเป็นเชิงปริมาณเหมือนกันนะคะ นั่นคือ quantitative finance นะคะ ท่านที่สามค่ะดรพงสุทธิพื้นแสนนะคะ อาจารย์พงสุทธิเนี่ยก็มีความสนใจมีความเชี่ยวชาญในส่วนที่เป็น Market Microstructure นะคะ แล้วก็ Investment Banking หรือวาณิชธนกิจนะคะ สามท่านถัดมาค่ะ ดรชมัยพรคำพามูลนะคะ อาจารย์ชมัยพรเนี่ยมีความสนใจมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Capital Structure นะคะ นั่นคือเรื่องของโครงสร้างเงินทุนนะคะ แล้วก็สนใจ Corporate Finance นะคะ ก็คือการเงินธุรกิจ ถัดมาค่ะ ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งของเรานะคะ ดรปาริฉัตรศิลปเทศนะคะ อาจารย์มีความเชี่ยวชาญสนใจเกี่ยวกับ Trading Strategy นะคะ นั่นก็คือกลยุทธ์ของการซื้อขายหลักทรัพย์นะคะ รวมทั้ง Risk Management ก็คือการจัดการความเสี่ยงทางการเงินนะคะ ท่านที่หกค่ะ ดรพลอยไพลินกิจกสิวัฒน์นะคะ อาจารย์พลอยไพลินเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ financial management นะคะ ก็คือการจัดการการเงิน แต่ว่าจะเป็นส่วนของการจัดการการเงินในธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น small business finance นะคะ นอกจากนี้อาจารย์พลอยไพลินยังเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินสำหรับผู้ประกอบการอีกด้วยนะคะ สามท่านสุดท้ายค่ะ ก็คืออาจารย์วิไลพรไพศาลนะคะ อาจารย์วิไลพรก็มีความสนใจเชี่ยวชาญในแขนงของ Investment นะคะ ก็คือหลักการลงทุนนะคะ รวมทั้ง Corporate Finance การเงินธุรกิจนะคะ ท่านถัดมาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธาสินี สุวรรณภักดิ์นะคะ ก็เชี่ยวชาญในส่วนของ Corporate Finance และ International Finance นะคะ Inter นี่ก็คือส่วนของการเงินระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ สำหรับท่านสุดท้ายค่ะ อาจารย์กฎชกรชูฉิมนะคะ อาจารย์กฎชกรก็เชี่ยวชาญในส่วนของ Financial Management นะคะ ก็คือการจัดการหรือการบริหารการเงิน รวมทั้งอาจารย์ยังสนใจ Mutual Fund Management ก็คือการจัดการกองทุนรวมด้วยนะคะ สำหรับในส่วนถัดไปค่ะ ส่วนของโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ก็ขอเชิญอาจารย์ที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ปริชัดนะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์นงนิดนะคะสำหรับอาจารย์นะคะอาจารย์ปาริฉัตรนะคะเป็นอีกหนึ่งในที่ปรึกษาของนักศึกษาการเงินรหัส หกสาม นะคะเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็จะได้เจอกันนะคะก่อนที่จะเจอกันเนาะวันนี้อาจารย์อยากจะมาอธิบายถึงโครงสร้างหลักสูตรนะคะซึ่งจะบอกก่อนว่าโครงสร้างหลักสูตรของพวกคุณจะไม่เหมือนกับพี่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะปรึกษาพี่ๆเนี่ยอาจจะปรึกษาในแง่ของรายละเอียดของตัววิชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าในแง่ของการลงทะเบียนนะคะหรือโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยถ้ามีปัญหาจริงๆอยากให้ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นหลักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอไม่เหมือนกันเนี่ยบางทีอาจจะเรียนเยอะเกินไปหรือบางทีอาจจะเรียนน้อยเกินไปในบางหมวดวิชานะคะเรามาเริ่มเนาะอันดับแรกสุดเนี่ยเราจะต้องเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามหน่วยกิตนะคะซึ่งแบ่งดังนี้นะคะหนึ่งก็คือหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะคะเราจะเรียนทั้งหมดสามสิบหน่วยกิตนะคะซึ่งแบ่งเป็นทางด้านภาษาสิบสองหน่วยกิตนะคะทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยเก้าหน่วยกิตนะคะและสุดท้ายเป็นทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อีกเก้าหน่วยกิตนะคะอ่านี่ก็คือเป็นวิชาในหมวดศึกษาทั่วไปทั้งหมดสามสิบหน่วยกิตนะคะในแง่ของวิชาเฉพาะนะคะเราจะเรียนเยอะที่สุดนะคะก็คือแปดสิบเจ็ดหน่วยกิตนะคะซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มพื้นฐานทางด้านการบริหารธุรกิจยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตนะคะแล้วก็กลุ่มวิชาบังคับซึ่งจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับทางสาขาการเงินทั้งหมดห้าสิบเอ็ดหน่วยกิตแล้วก็กลุ่มวิชาเลือกนะคะซึ่งเป็นวิชาเลือกในสาขาการเงินเช่นเดียวกันอีกสิบห้าหน่วยกิตนะคะแล้วก็เป็นวิชาเลือกเสรีอีกหกหน่วยกิตหลายคนต้องบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ครับทำไมถึงพูดเป็นหน่วยกิตทำไมถึงไม่พูดว่าผมต้องเรียนกี่วิชาหนูต้องเรียนกี่วิชาพอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับตอนที่เราเรียนมัธยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละวิชาอาจจะมีหน่วยกิตที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาลงทะเบียนจะต้องดูให้ยึดหน่วยกิตเป็นหลักนะคะให้หน่วยกิตครบคุณอาจจะลงวิชาเยอะหรือน้อยก็ได้แต่หน่วยกิตจะต้องครบนะคะโอเคทีนี้เรามาดูนะคะในกลุ่มวิชาที่สำคัญก็คือพื้นฐานบริหารธุรกิจเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตซึ่งทุกๆสาขาในคณะของเราเนี่ยจะเรียนเหมือนกันนะคะก็จะประกอบไปด้วยวิชาเศรษฐศาสตร์เพื่อการบริหารธุรกิจนะคะกฎหมายภาษีอากรนะคะหลักการบัญชีขั้นต้น การเงินธุรกิจนะคะ หลักการตลาดสถิติเพื่อการจัดการ และสุดท้ายก็คือหลักการจัดการนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตนะคะ วิชาละ สาม หน่วยกิตนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงวิชาการเงินธุรกิจเนี่ยนะคะ จะมีดอกจันสองตัว ทำไมถึงมีดอกจันสองตัว เพราะว่าเรามีการปรับปรุงรายวิชาใหม่นะคะ โดยปรับเปลี่ยนชื่อแล้วก็รหัสวิชา เพราะฉะนั้นเนี่ยรหัสวิชาของนักศึกษา หกสาม เนี่ยจะไม่เหมือนพี่ๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากปรึกษาพี่ๆให้บอกชื่อวิชานะคะ ชื่อวิชาจะเหมือนกันแต่รหัสจะไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้ปรึกษาพี่ๆโดยใช้ชื่อวิชานะคะ ว่าแต่ละวิชามีเนื้อหาอย่างไร เรียนพี่ๆเรียนเป็นยังไงบ้าง อย่างนี้นะคะ โอเค ต่อไปเป็นกลุ่มวิชาบังคับ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด หน่วยกิต คือเยอะที่สุดเลยนะคะ เราจะเรียนอะไรบ้าง หนึ่ง เราต้องเรียนคณิตศาสตร์ทั่วไป เพราะว่าการเงินเนี่ยใช้ใช้แมทค่อนข้างเยอะ ใช้เลขเยอะนะคะ บัญชีขั้นกลางนะคะ บัญชีบริหาร ตลาดการเงิน การเงินธุรกิจ สอง การเงินส่วนบุคคล ภาษาอังกฤษสำหรับการเงิน หลักการและนโยบายในการลงทุนนะคะ การจัดการธุรกิจการเงินระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็มีการประเมินและการสร้างมูลค่าทางการเงินนะคะ การวิเคราะห์เชิงปริมาณ การวิเคราะห์งบการเงิน จริยธรรมธุรกิจและมาตรฐานการปฏิบัติงานทางการเงิน การจัดการควบคุมความเสี่ยงทางการเงิน การวางแผนเชิงกลยุทธ์ทางการเงินเหมือนกัน วิจัยทางการเงิน แล้วก็สัมมนาทางการเงิน จะเห็นได้ว่ากลุ่มวิชาบังคับเนี่ยจะแคบลงมาโฟกัสแค่การเงินเท่านั้นนะคะ ทุกๆหัวข้อที่เราเรียนจะเป็นหัวข้อที่เชื่อมโยงนะคะ กับการเงินเท่านั้นนะคะ ต่อไป กลุ่มวิชาเลือกนะคะ วิชาเลือกเราจะเลือกทั้งหมด สิบห้า หน่วยกิตนะคะ สิบห้า หน่วยกิตแบ่งเป็นอะไรบ้าง ในวิชาเลือกในกลุ่มสาขาการเงินของเราเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆเนาะ หนึ่งก็คือ corporate finance ภาษาไทยเราเรียกว่าการจัดการทางการเงินนะคะ สองนะคะ กลุ่ม investment หรือกลุ่มการลงทุน และสามนะคะ ก็คือกลุ่มวางแผนทางด้านการเงินหรือ financial planning ทั้ง สาม กลุ่มนี้จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันนะคะ แต่บางวิชานะคะ ก็อาจจะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้ง สาม กลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นรหัส หกสาม เนี่ยเราจะไม่แบ่งนะคะว่าคุณจะต้องเลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ให้เลือกตามความสนใจนะคะ คุณสนใจที่จะเรียนวิชานี้นะคะ คุณก็สามารถเลือกได้นะคะ ซึ่งในการเลือกวิชาเลือกเนี่ยมันจะมีสอง แทร็กนะคะที่แตกต่างกันออกไป แผนแรกนะคะก็คือเลือกวิชาสหกิจศึกษาด้วย นะคะ สหกิจศึกษาคืออะไรก็คือการที่เราออกไปฝึกปฏิบัตินอกสถานที่นะคะ ก็คือไปทำงานอยู่ที่ที่สถานประกอบการนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติคุณเลือกที่จะลงสหกิจศึกษานะคะ คุณก็จะได้ไปแล้ว หก หน่วยกิต แปลว่าคุณจะเหลืออีกแค่ เก้า หน่วยกิตนะคะ แสดงว่าคุณก็จะเลือกวิชาอื่นๆนะคะ วิชาเลือกอื่นๆได้อีก เก้า หน่วยกิตก็ประมาณ สาม ตัวนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ อยากเรียนอย่างเดียว ไม่อยากออกไปฝึกปฏิบัติงานนอกสถานที่นะคะ คุณก็ ให้เลือกวิชาเลือกอย่างเดียวเลย สิบห้า หน่วยกิตหรือก็ประมาณ ห้า ตัวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองแผนนะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกแผนได้ตอนปีสี่จริงๆแล้วเนี่ย แต่ถ้าคุณอยากจะ ทำให้การเรียนนะคะเป็นไปตามรูปแบบนะคะไม่มีปัญหาใดๆเลยก็จริงๆพยายามคิดแล้วก็เลือกแผนให้ได้ภายในตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองก็จะทำให้สามารถวางแผนการเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคต่อไปวิชาเลือกเสรีก็ไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตทีนี้วิชาเลือกเสรีเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวจะมีมูลค่าสามหน่วยกิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวเนี่ยก็จะหนึ่งหน่วยกิตบางตัวสองหน่วยกิตเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ให้นับตัวในการเรียนให้นับว่าเราเรียนไปกี่หน่วยกิตให้ครบหกหน่วยกิตนะคะโอเคทีนี้มาดูเงื่อนไขรายวิชา เวลาที่เราลงทะเบียนนะคะ มันจะมีการลงทะเบียนได้ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขรายวิชาในแง่ของเงื่อนไขรายวิชาเนี่ยจะมีสองแบบนะคะก็คือหนึ่งนะคะไม่มีเงื่อนไขรายวิชานะคะสองก็คือมีเงื่อนไขรายวิชาคำว่าไม่มีเงื่อนไขรายวิชาคืออะไรก็คือคุณไม่ต้องเรียนอะไรมาก่อนเลยคุณสามารถลงวิชานั้นได้เลยนะคะสองก็คือมีเงื่อนไขรายวิชามีเงื่อนไขรายวิชาคืออะไรคือคุณต้องทำตามเงื่อนไขก่อนนะคะคุณถึงจะสามารถที่จะลงทะเบียนในวิชานั้นได้ ทีนี้เงื่อนไขมีอะไรบ้างก็มีสองอันเนาะก็คือมีแบบมี hash กับไม่มี hash แตกต่างกันยังไงมาดูนะคะ เขาบอกว่าการลงทะเบียนเงื่อนไขรายวิชาขอไข่นะคะเงื่อนไขรายวิชา ไม่มีหรือกอไก่ hash หรือกอไก่ไม่มี hash คำว่ากอไก่ hash คืออะไรคือเคยลงทะเบียนแต่ว่าคุณไม่ต้องเรียนผ่านก็ได้ เนาะได้ F ได้คุณก็สามารถที่จะลงเรียนได้สมมุติว่า คุณต้องการลงทะเบียนนะวิชาขอไข่เขาบอกว่าเงื่อนไขรายวิชาของวิชาขอไข่ก็คือกอไก่มี hash แปลว่าคุณต้องเคยเรียนวิชากอไก่มาก่อนผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรแค่เคยลงทะเบียนเรียนโอเคไหมคะแต่ถ้าวิชากอไก่เงื่อนไขของวิชาขอไข่เป็นวิชากอไก่ที่ไม่มี hash ก็ แปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะต้องเรียนวิชากอไก่มาพอก่อนและต้องผ่านด้วยนะต้องไม่ได้ F นะคะต้องเรียนแล้วก็ต้องผ่านได้เกรดด็อกขึ้นไปอย่างเงี้ยคุณถึงจะสามารถลงเรียนวิชาขอไข่ได้เพราะฉะนั้นเงื่อนไขรายวิชาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคุณจะต้องเช็คให้แน่ใจนะคะอาจารย์ก็มีตัวอย่างแบบจริงๆมาให้ดูนะคะเช่นเทอมนี้คุณจะต้องเรียนวิชาหลักการบัญชีขั้นต้น นะคะหลักการบัญชีขั้นต้นวิชา บี เอส เก้าหนึ่ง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  เงื่อนไขรายวิชาของวิชานี้คือไม่มีไม่มีเงื่อนไขรายวิชาแปลว่าคุณ เข้ามาเป็นนักศึกษาการเงินลงวิชานี้ได้เลยไม่ต้องเรียนวิชาอะไรมาก่อนโอเคไหมแต่ทีเนี้ย พอต่อไปคุณจะไปเรียนวิชาการเงินธุรกิจหนึ่งซึ่งคุณจะเรียนตอนที่คุณอยู่ปีสองการเงินธุรกิจหนึ่ง บี เอส เก้าสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงื่อนไขรายวิชานะว่าคุณจะเงื่อนไขรายวิชาก็คือ บี เอส เก้าหนึ่งหนึ่ หนึ่ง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  ไม่มี hash แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะต้องผ่านวิชาหลักการบัญชีขั้นต้นก่อนนะคะ ต้องผ่านด้วยนะ ได้ F ก็คือลงไม่ได้ ต้องผ่านนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะลงวิชาการเงินธุรกิจหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันสมมุติการเงินส่วนบุคคลก็เหมือนกัน การเงินส่วนบุคคลก็มีเงื่อนไขรายวิชาเป็นการเงินธุรกิจหนึ่งนะคะ ก็คือคุณต้องเคยเรียนวิชาการเงินธุรกิจหนึ่งและผ่านไม่ได้ F คุณถึงจะเรียนการเงินส่วนบุคคลได้ แปลว่าอะไร ลองคิดย้อนกลับไป ถ้าคุณได้ F วิชาบัญชีขั้นต้น คุณจะเรียนการเงินธุรกิจหนึ่งไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถเรียนการเงินส่วนบุคคลได้ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขรายวิชาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพื่อที่จะให้คุณสามารถเรียนไปตามแผนการเรียนที่กำหนดได้นะคะ สุดท้ายเนาะมาดูที่วิชาเศรษฐมิติทางการเงินเนาะ บี เอส เก้าสองสามศูนย์ศูนย์หก นะคะ มีเงื่อนไขรายวิชาว่าเป็น บี เอส เก้าห้าสองสองศูนย์หนึ่ง มี hash ก็คือวิชาสถิตินะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากเรียนวิชาเศรษฐมิติทางการเงินแปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องเคยเรียนวิชาสถิติมาก่อน ได้ F ก็ไม่เป็นไร ลงทะเบียนได้ พอเข้าใจไหม อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขรายวิชานะคะ ก็ขอให้พึงระวังตรงนี้ไว้นะคะทีนี้มาดูว่าเราอยากเรียนจบเราจะต้องผ่านอะไรบ้างเนาะหนึ่งต้องได้ จี พี เอ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ถ้าได้ไม่ถึงเรียนไม่จบนะคะสองก็คือวิชาบังคับและวิชาเลือกเนี่ยก็ต้องได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปด้วยนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถทำเรื่องจบได้ ต้องสอบผ่านทักษะภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่มข.กำหนดนะคะ แล้วก็สี่ต้องสอบผ่านทักษะทางคอมพิวเตอร์ตามเกณฑ์ที่มข.กำหนดเช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็คือต้องผ่านหน่วยกิจกรรมเรียนอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องทำกิจกรรม ซึ่งเป็นไปตามที่มข.กำหนดนะคะ เป็นหมวดหมู่ตามที่มข.กำหนด ถ้าคุณผ่านห้าอย่างนี้แน่นอนเรียนจบภายในสี่ปีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีตั้งแต่วันนี้เลยนะ เรามาเริ่มวางแผนกันเลยดีไหมสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ ว่าเราจะเรียนยังไงบ้างนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งกับภาคเรียนที่สอง เราจะลงทะเบียนวิชาอะไรบ้างจริงๆแล้วคุณอาจจะมีคู่มือนะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เนื่องจากอาจารย์ในสาขาเนี่ยมองเห็นว่า มีนักศึกษาหลายคนนะคะ ขาดโอกาสเนื่องจากมีปัญหาวิชาบัญชีขั้นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยย้ายวิชาบัญชีขั้นต้นมาอยู่ที่เทอมหนึ่ง แล้วก็ย้ายวิชาศึกษาทั่วไปไปอยู่ที่เทอมสอง หนึ่งตัว เผื่อว่าวิชาบัญชีขั้นต้นถ้าใครมีปัญหาตอนเทอมหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ไม่เกิดขึ้น สมมุติมีใครได้ F เรียนไม่ผ่านอย่างเงี้ย จะได้มีเวลาเทอมสองในการแก้ไขนะคะ เพื่อขึ้นปีสอง เราจะได้เรียนวิชาสาขาอย่างเต็มรูปแบบได้ โดยไม่ต้องมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขรายวิชานะคะ ทีนี้เรามาดูในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เราเรียนอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเราต้องเรียนภาษาอังกฤษตัวที่หนึ่งนะคะ เรียนวิชาทักษะการเรียนรู้ ซึ่งสองตัวนี้เป็นวิชาในศึกษาทั่วไปนะคะสาม เราจะเรียนวิชาบัญชีขั้นต้นนะคะสี่ เราจะเรียนเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะคะห้า เราจะเรียนหลักการตลาด และสุดท้ายเราจะเรียนคณิตศาสตร์ทั่วไปนะ เรียนทั้งหมด หก ตัวนะคะ สิบแปด หน่วยกิต ชิวๆนะคะ แต่ว่าต้องตั้งใจแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ในภาคเรียนที่สองก็จะเหมือนกับในหลักสูตรก็แค่เปลี่ยนเอาวิชา ศึกษาทั่วไปมาใส่ภาคเรียนที่สองเนาะก็คือเราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษสองซึ่งต่อจากภาษาอังกฤษหนึ่งนะคะเรียนวิชาศาสตร์แห่งความสุขนะคะความเป็นพลเมืองในสังคมประชาธิปไตยนะคะเรียนภูมิปัญญาท้องถิ่นหลักการจัดการแล้วก็การเงินตัวแรกของเรานะคะวิชาตลาดการเงินนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่นักศึกษาควรที่จะต้องลงทะเบียนนะคะ ทีนี้ ในการเข้ามาเรียนเนี่ยอาจารย์แล้วก็อาจารย์นงนิตเองก็มีอะไรจะฝากให้คุณคิดนะคะขอเชิญอาจารย์นงนิตก่อนเลยนะคะ
ค่ะสำหรับในส่วนต่อไปนะคะ อาจารย์ก็อยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้พวกเราทุกคนนะคะก็คืออาจารย์เชื่อว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะเป็นนักศึกษาการเงิน KKBS ในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเรามีภาพอยากจะเห็นตัวเราเองเป็นยังไงจบไปแบบไหนทำงานอะไรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งเป้าหมายนะคะแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะแล้วสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ มีส่วนช่วยมากเลยในการที่เราจะสำเร็จได้ตามเป้าหมายนะคะนั่นก็คือความมีวินัยนะคะ มีคำกล่าวค่ะว่าความมีวินัยคือสะพานที่เชื่อมระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จนะคะซึ่งอาจารย์ก็เห็นด้วยกับประโยคนี้อย่างมากนะคะจากประสบการณ์ตัวเองที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นขอฝากนักศึกษาทุกคนไว้ด้วยว่า อยากให้คำนึงถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนการมีวินัยนะคะสม่ำเสมอในหน้าที่รับผิดชอบในส่วนต่างๆที่เราต้องทำต้องปฏิบัตินะคะเพื่อให้ผลักดันให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ นอกจากส่วนนี้แล้วอาจารย์ขอฝากให้ไปฝึกอีกสามอย่างนะคะฝากนักศึกษาสามฝึกนะคะฝึกแรกก็คือฝึกเรียนรู้ด้วยตนเองนะตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็หมายถึงว่าอยากให้พวกเราเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียรนะคะใฝ่เรียนรู้ท่ามกลางกระแสสังคมเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในปัจจุบันนะคะจำเป็นอย่างมากเลยที่เราจะต้องไม่หยุดเรียนรู้นะและเมื่อเราเก่งแล้วนะคะเรารู้แล้วก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันค่ะแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนร่วมทางเราด้วยเพื่อนในสาขานะคะของเราด้วยนะฝึกที่สองนะคะที่อยากฝากก็คือฝึกยั้งคิดก่อนตัดสินใจนะคะส่วนนี้ก็หมายถึงว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ย มีสตินะคะมีสติรู้ตัวตลอดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะอยากให้พวกเราเนี่ยรักตัวเองให้มากๆแล้วก็ให้คำนึงถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะที่เขาห่วงเราอยู่ตรงนี้จะเป็น เป็นทางป้องกันนะเราที่จะออกนอกลู่นอกทางได้นะคะแล้วก็ฝึกที่สามอันนี้จริงๆอาจารย์ฝากไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะก็คือฝึกสร้างวินัยรับผิดชอบอันนี้อยากให้พวกเรานะคะรับผิดชอบแล้วก็มีวินัย ในหน้าที่ที่ตัวเองทำทำดีอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในฐานะไหนอาจจะเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมนะคะสังคมของเราจะได้น่าอยู่นะคะสำหรับส่วนของอาจารย์ก็มีเรื่องที่อยากฝากข้อคิดเพียงเท่านี้นะคะในส่วนต่อไปคิดว่าอาจารย์ปาริฉัตรน่าจะมีข้อคิดเพิ่มเติมให้พวกเรานะคะ เชิญอาจารย์ปาริฉัตรค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นงนิดมากๆเลยนะคะสำหรับการฝากให้คิดเนาะ มันเป็นการเปลี่ยนช่วงเวลาของชีวิตนะคะ เราเป็นนักเรียนมัธยมที่ทำตามระบบทุกอย่างมามาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีความอิสระมากขึ้นเนาะก็จะต้องย้ำเตือนนะคะเพื่อที่จะให้เราบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายนะคะ อ่าทีนี้นอกจากฝากให้คิดอาจารย์ก็มีฝากให้เตรียมด้วยนะคะฝากให้เตรียมทำไมถึงต้องฝากให้เตรียมอาจารย์เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเด็กรุ่นพิเศษเนาะเรียกได้ว่าเป็นเด็กรุ่นโควิดนะคะ ปกติเนี่ยคณะน้อยมากที่จะมี online course นะคะเนี่ยก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกที่จะมี online course นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรับมืออย่างไรกับการเรียนออนไลน์นะคะ อันดับแรกสุดเนาะคุณจะต้องมี gadget ก็คือมีคอมพิวเตอร์นะคะหรือไม่ก็มี iPad นะคะมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์มีเครื่องมืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตที่แรงมากพอที่คุณจะเปิดคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดได้นะคะนี่เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมซึ่งถ้าคุณอยู่ในมหาลัยก็ไม่มีปัญหาเน็ตมหาลัยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นใช้ได้ทั่วมหาลัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้นะคะขอแค่มี gadget มีอุปกรณ์นะคะให้คุณสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เราก็จะสามารถมาเจอกันและเรียนด้วยกันได้นะคะทีนี้โปรแกรมนะคะที่ใช้ในการเรียนนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเป็นโปรแกรม Zoom เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีหลากหลายโปรแกรมที่ใช้ได้แต่ในสาขาเราส่วนมากก็จะมีใช้ Zoom นะคะแล้วก็ใช้ Google Meet นะคะหรือ Microsoft Teams นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมพวกนี้ควรที่จะถูกติดตั้งในอุปกรณ์ที่คุณจะใช้ในการเรียนนะคะไว้ล่วงหน้านะคะก่อนที่จะเปิดเทอม นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญต่อไปสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคุณต้องสามารถเข้าถึง เค เค ยู e-learning นะคะซึ่ง เค เค ยู e-learning คืออะไรก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่อาจารย์ประจำวิชาก็จะไปโพสต์ว่าเขามี material อะไรเนาะคุณก็จะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในวิชาที่คุณลงทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นให้แน่ใจว่าคุณสามารถเข้าถึง เค เค ยู e-learning ของทุกวิชาที่คุณลงทะเบียนได้นะคะเพื่อให้ง่ายนะพอเข้าถึง เค เค ยู e-learning ได้อย่าลืมเตรียมเอกสารนะคะเตรียมเอกสารสำหรับประกอบการเรียนไม่ว่าจะเป็น lecture handouts นะคะหรือ paper ที่อาจารย์ assign ให้อ่านนะคะคุณก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ สำคัญมากๆคือต้องตรงเวลานะคะแต่ละวิชาเรียนวันเวลาไหนจดให้ชัดเจนนะคะแล้วไปให้ตรงเวลาควรจะไปก่อนเวลาด้วยซ้ำสักห้านาทีนะคะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนว่าเพราะเป็นมหาลัยแล้วไม่เหมือนมัธยมเนาะถึงเวลาปุ๊บอาจารย์สอนเลยนะคะไม่รอด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องตรงเวลาเพื่อให้ได้ความรู้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราเรียนออนไลน์นะสเปซหรือพื้นที่ในการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคุณต้องหาพื้นที่ที่เงียบสงบนิดนึงและคุณสามารถพูดได้ด้วยในการออกความคิดเห็นในชั้นเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกพื้นที่ที่เหมาะสมไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ในแง่ของการที่ต้องมาเรียนที่คณะบางวิชาอาจจะต้องมีการสลับกันมาเรียนที่คณะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแมสนะคะต้องใส่ที่ปิดปากด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการรักษาตัวเองจากโรคแล้วก็รักษาคนอื่นเผื่อตัวเองเป็นโรคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสุดท้ายแล้วนะคะช่องทางในการติดต่อสื่อสารเนาะอย่างที่ท่านอาจารย์นงนิดได้นำเรียนไปแล้วนะคะอาจารย์ให้อีเมล address ด้วยนะคะให้ ไลน์ ไอ ดี เรามีกลุ่ม ไลน์ อย่าลืมนะคะต้อง แอดเข้าไปในกลุ่มนะคะอาจารย์จะสื่อสารผ่านกลุ่ม ไลน์ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะมันก็เป็นช่องทางในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Messenger ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีช่องทางมากมายในการติดต่อทำช่องทางนั้นให้พร้อมนะคะสำหรับการติดต่อไม่ว่าจะเป็นกับอาจารย์เองนะคะอาจารย์ที่ปรึกษากับอาจารย์ผู้สอนนะคะหรือกับเพื่อนๆในสาขา นะคะก็ตอนนี้ต้องนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นฝากให้เตรียมนะคะเตรียมให้พร้อมเพื่อวันที่เปิดเทอมมาเราจะได้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วก็สามารถที่จะ รับความรู้ได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจริงๆนะคะเจอกันเปิดเทอมแต่ถ้าก่อนเปิดเทอมคิดถึงกันนะคะให้ไปกดไลค์เพจนะคะ Finance ขอนแก่น Business School นะคะเป็นเพจน้องใหม่ที่ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะโดยผู้มอนิเตอร์เพจก็เป็นคณาจารย์สาขาการเงินนี่แหละนะคะเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารทั้งในแง่ของการเรียนนะคะแล้วก็ในแง่ของกิจกรรมต่างๆของทางสาขานะคะผ่านเพจนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์เพจนี้นะคะเพื่อรับข่าวสารนะคะแล้วก็เจอกันนะคะในวันเปิดเทอมนะคะสวัสดีค่ะ